สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนธันวาคมนี้ สมาชิกท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิกใหม่ในแผน1+11 หรือแผนเรียนที่ 12+2 แล้วเลือกสินค้าหลักทั้งหมดเป็นอิซูมิโอจะได้รับสินค้าทั้งหมด 19 ชิ้นค่ะ สินค้าในแผนนะคะ เป็นน้ำดื่มอิซูมิโอ 12 ลัง ของแถมในแผน 2 ชิ้น สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น S Lutein Plus หรือ izumio และของแถมโปรโมชั่นประจำเดือนรับน้ำดื่มอิซูมิโอเพิ่มไปอีก 5 ลังรวมเป็น 19 ชิ้นเลยค่ะ สมาชิกท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิกใหม่ในแผน1+11 หรือแผนเรียนที่ 12+2 แล้วเลือกสินค้าหลักทั้งหมดเป็น S Lutein Plus หรือเลือกคละสินค้าจะได้รับสินค้าทั้งหมด 17 ชิ้นค่ะ สินค้าในแผน 12 ชิ้น ของแถมในแผน 2 ชิ้น สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น S Lutein Plus หรือ izumio และของแถมโปรโมชั่นประจำเดือนรับน้ำดื่มอิซูมิโอเพิ่มอีก 3 ลังรวมเป็น 17 ชิ้นค่ะ สมาชิกท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิกใหม่ในแผน1+5 หรือแผนเรียนที่6+1 แล้วเลือกสินค้าหลักทั้งหมดเป็นน้ำดื่มอิซูมิโอจะได้รับสินค้าทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ สินค้าหลักในแผนเป็นน้ำดื่มอิซูมิโอ 6 ลัง ของแถมในแผน 1 ชิ้นเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น S Lutein Plus หรือ izumio แล้วก็ของแถมโปรโมชั่นประจำเดือนจะได้รับเป็นน้ำดื่มอิซูมิโอเพิ่มอีก 1 ลังรวมเป็น 8 ชิ้นค่ะ สมาชิกท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิกใหม่ในแผน1+5 หรือแผนเรียนที่6+1 แล้วเลือกสินค้าหลักเป็น S Lutein Plus ทั้งหมด หรือเลือกที่จะคละสินค้าจะได้รับสินค้าทั้งหมด 7 ชิ้นค่ะ สินค้าหลักในแผน 6 ชิ้น แล้วก็ของแถมในแผนอีก 1 ชิ้นเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น S Lutein Plus หรือ izumio เช่นกันค่ะ และมาถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปีเก่า สมาชิกท่านใดที่สั่งซื้อน้ำดื่มอิซูมิโอ1ลัง รับฟรีทันทีน้ำดื่มอิซูมิโอเพิ่มอีก 1 ลังมูลค่า 4,000 บาทเลยค่ะสำหรับสินค้าเพิ่มเติมเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ขอฝากโปรโมชั่นไว้แต่เพียงเท่านี้ ในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองนี้ มาส่งมอบความสุขด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย